และแล้วตอนนี้เขากำลังเลือกแผนที่นะครับ อ่า ห้องทำงาน ดูซิว่าใครจะได้เป็นคนหานะครับ อ่า ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ ไม่ใช่ผม อืม เป็นคน จี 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 คนนี้นะครับ คนที่ จี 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 คนนี้ชื่อเขายาวจัง สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผม K หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox ในแมปซ่อนหานะครับผม แมปซ่อนหาแบบนี้ Hide and Seek หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะให้ชื่อแมปไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอ้ ผมต้องรีบซ่อนแล้ว ไม่งั้นเขาจะหาผมเจอ กระโดดไม่ถึงด้วยสิ โอเคครับ ผมเชื่อว่าหลังเสาจะปลอดภัยนะ แมป Hide and Seek แบบนี้ เอ้ย ลูกตานี่คืออะไรครับ เอาที่แท้ผมหน้าตาอย่างนี้เองเหรอ ผมเพิ่งรู้ เพิ่งสังเกตตัวเองนะเนี่ย ผมลืมโมเดลตัวเอง โอ้ ผมว่าที่ซ่อนที่ดีที่สุดคือที่ซ่อนที่มันอยู่หลังๆ นี่ครับ คนหาเขากำลังอยู่ที่นี่ ชื่อเขาผมก็ไม่รู้ว่าเขาพิมพ์ได้ยังไงหรอก <laughs> พิมพ์เยอะมาก อ่า เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งครับ โอ้ พระเจ้าช่วย เขาอยู่ห่างจากเราแล้วนะ เพราะผมอยู่ข้างหลังเขา แต่เขาไม่อาจจะมองเห็นผมได้ มาดูกันต่อครับว่าเขาจะหาใครต่อ อ่า เขาไปที่ล้อรถนะครับ เขาอยู่ห่างจากเรามากเลย ผมปีนขึ้นไม่เป็นหรอก แล้วเขาก็ได้ชนคนหนึ่งตายเรียบร้อยครับ เอ้ามันไม่ตาย เอ้ามันตายแล้วมันตัวแตกแล้วเนี่ย แต่หมายถึงถึงตัวนี้ยังไม่ตายนะครับ มันมีสองตัวนี่เอง คนซ่อนมีสองคนนะ อ่า ยังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ อู้หูสามนาที <laughs> เล่น Hide or Die มาเยอะ แต่แบบนี้ค่อนข้างนานเลยระยะเวลาซ่อนเนี่ย โอ้ เจ้านี่ตายแน่ๆครับ เขาเริ่มเข้าใกล้เราแล้ว ผมหยุดดูแล้วก็ไปหาที่ซ่อนใหม่ดีกว่านะ โอ้ เขาใกล้เราแล้ว ผมต้องออกห่างๆนะ เพราะแมปนี้ไม่เหมือน Hide or Die นะครับ Hide or Die ยังมีปืนนะ แต่แมปนี้ต้องอาศัยวิ่งการวิ่งชนอย่างเดียวนะครับเนี่ย อ่า โอเค ผมอยู่ตรงนี้นะ โอ้ไม่ มันเริ่มใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอเค ห่างแล้วครับ มาดูกัน เขากำลังหาอยู่นะ ผมก็โดดขึ้นไม่ได้แล้วคุณจะโดดขึ้นได้ไง ฮะ ถามจริงๆเถอะครับ เขากำลังวิ่งไปที่ตรงประแจ แต่ว่ามันไม่มีใครซ่อน แต่เวลาสองนาทีนี้ก็ไม่แน่นะครับ ดูเขาอยู่ห่างจากเรา โอ้ เขาเริ่มเข้าใกล้เราแล้ว เอิม มันก็ต้องใกล้อยู่แล้วสิตรงนี้ เดี๋ยวบอกนะว่า เฮ้ย <laughs> เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ซ่อนได้แบบไม่ฉลาดเอาซะเลย <laughs> แต่ว่าก็ดู <laughs> ไม่มีคำจะพูดครับ ไม่มีคำจะพูดเลยหมดคำจะพูดเลยครับ อันนี้ จะแมนจักอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ อะไรก็ไม่รู้ ดูเขาซ่อนสิ เอิมอยู่ตรงนี้ดีกว่าลืบๆหน่อย โอเคครับ พวกกำลังอยู่ไกลจากเรานะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะซ่อนยังไงให้เนียนที่สุดนะ แต่จากประสบการณ์ของผม ผมเชื่อว่า โอ้โห ตรงนั้นมันไกลคนนี้นะ รีบไปครับ รีบไป ลองสั่นหัวหน่อยดีกว่า นี่ครับ เขากำลังเดินขึ้นมาแล้ว จะเป็นอย่างไรเอ่ย อ๋อ เขาเข้าใกล้เราขึ้นทุกทีแล้วนะครับ ตรงนั้นมาดูคุ้นๆจัง ผมมองว่าเราจะซ่อนได้นะ เราดูตรงนี้ได้ โอเคครับ เข้าไปตรงอีก ตรงจุดหนึ่งไม่ใช่ตรงรางแถวเรา เขาห่างเราแล้วครับ เวลาเหลือเพียงห้าสิบวิ เราจะทันหรือไม่ มาดูกันครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รอต่อไปครับ รอต่อไป ผมจะพยายามห่างจากเขาหน่อยละกันนะ รีบไปครับ ผมจะไปตรงถังแดงนะ เพื่อห่างจากเขา รีบไปครับ รีบไป รีบไป ฟืบ แล้วก็รอดูต่อไปนะครับ เวลา สามสิบ วินาทีสุดท้าย อ่า ถึงแล้วครับ ปลอดภัยแล้วเขาอยู่จากเราไกลมากตอนนี้ ไปปรากฏตัวโชว์เขาหน่อยดีกว่าครับ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก ตรงนี้โดดขึ้นได้ไหม ผมไม่รู้แต่โดดขึ้นมัน วู้ ได้นะ แล้วมันโดดสูงกว่าเดิมด้วยครับ โอ้ แสดงว่าเราสามารถขึ้นไปบนถังได้นะสิ แต่ดูดูแบบนี้เราไม่น่าได้นะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ผมก็ว่าอยู่ ปึ๊บ จุ๊บ ฟึบ ได้แล้วครับ เหลือผมรอดนะครับ กับอีกคนนึง เพราะเขาเจอเกือบหมดเลย ถือว่าโหดนะครับ คนนี้ น่ากลัว และก็จบด่านแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ จบด่านแล้ว มาดูซิว่าเราจะได้ด่านอะไรรอบต่อไปนะ โอเคครับ เออห้องอะไร ร้าน ไม่เอา ห้องนอนของอีธาน โอ้ไม่นะ คนที่ได้เป็นคนหาคือใคร หวังว่าจะไม่ใช่ผมนะครับ ถ้าเป็นผมนี่แย่เลยนะ โอ้ ดีโอศาสตร์ เป็นเจ้าแว่นนะครับ เจ้าแว่นกันแดด เบคอนใส่แว่นกันแดด เอา หา ปั๊บไม่ใช่แล้ว ใครได้เป็นเอ่ย เจ้าเบคอนหน้าทะลุรูปภาพนะครับ เกมเริ่มแล้ว ผมกำลังจะได้เล่นด่านห้องนอนของอีธานเลย โว้ว แล้วผมอยู่ที่นี่ แล้วเราต้องเดินขึ้นไปใช่ไหม กระยาน ด่านห้องใต้หลังคานี่มันช่างเอ่ยมันดูแคบๆนะครับ แต่ที่ที่ผมมองว่าปลอดภัยที่สุดก็คือ เก็บเหรียญสิ เงียบเงียบหัวก็ไม่รู้ขยับได้อย่างไรนะครับขยับขึ้นขยับลง ตอนนี้ยังเหลือสิบชีวิตอยู่นะครับยังไม่มีใครสิ้นชีพ ผมละเดินช้าจริงๆเพราะเราตัวเล็กนะครับเราก็เลยเดินช้าเขาว่าที่ที่อันตรายที่สุดจะปลอดภัยที่สุดนะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับฟึบวิชาตัวเบาฟึบเรียบร้อยครับ มันไม่อันตรายนะมันดูปลอดภัยมาก ผมก็กลัวเจ้าลูกตานี่ซะจริง มันไม่เดินใช่ไหม ครับทำไมหนอทำไมเขาไม่ยอมเดิน โอ้มันเดินแล้วโอเคเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งครับ <laughs> ผมรอดูเขาเดินตั้งนานแล้วคือมันรอนะครับอ้าวมีเพื่อนมาด้วยแล้วน่าจะปลอดภัยนะครับ มาดูกัน ข้างบนเพื่อนข้างบนมันขึ้นข้างบนกันหมด รู้สึกว่าเขาจะเข้าใกล้เรานะครับ แต่ว่าเขามองไม่เห็นนะแต่มุมมองผู้ชมมันมองเห็นนะสิ มีคนอยู่ข้างบนเยอะเลยครับ คือการเจอคนหาไม่เล่นนี่มันก็อาจจะ ดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับแต่แบบนี้มันก็สนุกดีนะ แบบที่สนุกคือมีคนหาไล่เรานะครับเพราะว่ามันจะ มีความเป็นเกมซ่อนหาอยู่ นั่นยังมันอยู่ข้างบนเพื่อนเรามองเห็น มันกระโดดขึ้นไม่ได้นะสิอ่ารีบไปครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะทำยังไงนะ อุ้ยออกมาทำไมล่ะเพื่อน ลืมไปไปผิดทาง โอ้ยยาก เกือบตายเลย นี่ไงกับโอ้โหเฉียดใกล้ๆเราเลยนะครับเนี่ย เขายังหาเราไม่เจอนะตอนนี้ และเวลาก็ผ่านไปเหลือแค่สองนาทีแล้วนะครับดูซิว่าจะเป็นอย่างไร เขากำลังติดล้อจักรยานอยู่ แล้วเหมือนเขาจะจับได้แค่คนที่ไม่เดินแค่คนเดียวนะ อ่าตรงนี้แหละครับผู้รอดชีวิตอาจจะซ่อนก็ได้ไม่สิคนซ่อนอาจจะซ่อนนะ หีบล่ะหอหีบใส่ผ้าลองเปิดดูสิ เอาไม่ไปเลยเหรอโอ้ยโอ้ยอดเยี่ยมครับเขาขึ้นมาแล้วใครอยู่ก็เรียบร้อยเตรียมพบพระอินทร์เลยนะครับถ้าใครอยู่แถวนี้ แต่ไม่มีนะครับโชคดีไปตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิ นาฬิกามันเริ่มเดินไปเรื่อยๆแล้วมาดูกันครับว่าผมจะทำยังไงเนี่ย แต่ตัวผมนี่มันดูไม่ ผมรู้จะไปเปลี่ยนโมเดลใหม่เลยตัวแบบนี้ดูไม่น่ามองเลย ผมเอาตัวปกติตัวเบคอนผมดีกว่าพอเปลี่ยนโมเดลแล้วมันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้ แล้วดูครับมันน่ายิ้มตลอดเวลาจนน่ากลัวเลย โอ้ ซ่อนจากคนหาสุดน่ากลัวนะครับ อ่ารีบเดิน โอ้ ตก ตกสูงซะด้วยครับ เหลือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ หนึ่งนาทีสิบวิ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไร เขาเริ่มห่างจากเราเรื่อยๆ เพราะเขาก็พยายามหา แต่เพื่อนมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ เพียงแค่เขากระโดดขึ้นไม่ได้ อ่ะผมไปดูเขาหน่อยละกันนะ เขาอยู่ตรงไหน เออ ผมจะไปหาเขา โอเค ตรงท่อใช่ไหม แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงกล่อง ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่น่ะ อยู่อีกที่หนึ่ง ไม่ใช่ ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีนะ นี่ผมหลงมุมมองตัวเองแล้วเนี่ย โอ้โห กล้องมันซูมขึ้นซูมลง นี่ครับ เขาอยู่ตรงนั้น ผมอยากเห็นเขาจัง ดูครับว่าเขาอยู่ตรงไหน โอ้ เขาอยู่ตรงตู้หนังสือพอดีนะครับ ตรงโต๊ะหนังสือไม่ใช่ตู้นะ มันคือโต๊ะ เออ แล้วอยู่ไหนล่ะ ผมไม่เห็นเขาเลยเนี่ย อ่า นั่นไงเขาอยู่โน่น วิว เขาไม่เห็นเราเหรอ ช่างเย็นชาอะไรเช่นนี้เนี่ย แย่จังเลยนะครับ นี่ไงเขาอยู่โน่น เขาไม่มาหาผมครับ และแล้วรอบนี้คนซ่อนก็ยังชนะนะครับ เออ ดูแล้วเขาน่าจะเล่นไม่ชำนาญนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆสำหรับเกมนี้นะครับ ไม่สิสำหรับแมปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหน แมปไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม